สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเฉลยข้อสอบข้อที่8เนี่ย กำหนดให้พาราโบลาตัดแกน x ที่จุด3ลบ a 0 กับ3บวก a 0 ถ้าพาราโบลามีค่าสูงสุดคือ 37 และ มีจุดยอดที่จุด PQ แล้วจงหาค่าของ4คูณ p คูณ q นะในคลิปนี้ก็ มีวิธีทำอยู่ 3 วิธีนะ วิธีตำรานะวิธีของฉุยฉายนะใช้ภาษาตำราเป็นขั้นเป็นตอนนะ คิดแบบเซียวฮื้อยี้ นะเดี๋ยวไปดูนะคิดแบบเซียวฮื้อยี้คืออะไรเนี่ย หรือคิดแบบอาจารย์เซียวฮื้อยี้ มองนิดเดียวได้คำตอบเลย นะ3วิธี ก่อนไปหน้าถัดไปก็เจ้าของข้อสอบนะเขารวบรวมมาให้เราก็ขอบคุณ Math for TU แล้วก็น้องๆที่สอบรุ่น TU 86 ทุกคน รักฉุยฉายเลือกฉุยฉายนะ อันนี้คือวิธีจริงตามหลักสูตรนะเหตุผลคณิตศาสตร์ชัดเจนนะ โจทย์ถามพาราโบลาก็สมมุติพาราโบลาเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะโจทย์บอกว่าตัดแกน x ที่จุด3ลบ a 0ก็หมายถึงนี่คือจุดผ่าน แทนค่า x ด้วย3ลบ a ได้สมการที่1นะ ตัดแกน x ที่จุด3บวก a 0นี่คือจุดผ่าน แทนค่า x ด้วย3บวก a ได้สมการที่2นะ สองสมการนี้นะแก้สมการแล้วนะเนื่องจากมี2สมการ แก้สมการแล้วเราก็หาค่า BC ในเทอมของ A นะ อันนี้ก็แก้สมการได้ BC ในเทอมของ A แล้ว แทนค่าย้อนกลับไปในสมการพาราโบลานะแทนค่า B แทนค่า C แล้ว ต่อไปใช้เหตุผลคณิตศาสตร์กันนะ จุดสูงสุดของ พาราโบลานะจะต้องอยู่บน เส้นสมมาตรของพาราโบลา คำว่าผ่านจุด 3ลบ a 0กับ3บวก a 0แฝงความหมายว่า นะเส้นสมมาตรคือ x เท่ากับ3เห็นไหมนี่ x 3 y ก็เป็น37ค่าสูงสุด เพราะเราก็เอา x 3 y เท่ากับ37แทนเข้าไปในสมการนี้ นะแทนค่าแล้วก็แก้สมการหาค่า a แก้สมการเสร็จแล้วได้สมการ พาราโบลาออกมาเลยเห็นไหม จัดรูปแล้วนะเน้นสวยงามนะฉุยฉายนี่เน้นสวยงามนะ ถ้าเป็นเซียวฮื้อยี้เนี่ยได้สมการบรรทัดนี้แทนค่าแล้วล่ะนะ แต่ฉุยฉายเน้นสวยงามแยก factor ให้ด้วย นะ y มีค่าสูงสุดนะ บนเส้นสมมาตร นะก็คือ x เท่ากับ3นั่นแหละนะ พอ x 3 y ก็37นะแต่โจทย์ไม่ถาม37นะ ตัวข้อสอบนะเน้น สวยงาม1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4นะความสวยงามของตัวเลือกนั้นนะไปลดคุณภาพของข้อสอบ เดี๋ยวไปดูเหตุผลกันข้างหน้านะว่า ลดคุณภาพของข้อสอบแปลว่าอะไร P3 Q 37คูณกันก็เป็น444ได้คำตอบแล้วนะ ลักฉุยฉายเลือกฉุยฉายก็ทำยาวสักนิดหนึ่งนะ ลักเซียวฮื้อยี้เลือกเซียวฮื้อยี้เนี่ย อ่ะมาดูนิทานเรื่องเซียวฮื้อยี้ลูกปลาน้อยกันนิดหนึ่งนะโจทย์เดิมแหละนะเอาไว้อิงสายตากัน เซียวฮื้อยี้เป็นลูกศิษย์ของ10คนโฉดเนี่ย10คนโฉดมีวรยุทธ์แตกต่างกันเนี่ยบางคนเก่ง linear algebra บางคนเก่ง modulo บางคนเก่งเวกเตอร์บางคนเก่งเลขาคณิตวิเคราะห์ อาจารย์คนที่1โตสวย สอนเซียวฮื้อยี้ว่าไม่ต้องสนใจ A หรอก เนี่ย ใช้ของที่เหลือก็พอ นะ อาจารย์คนที่2ตู้เกียวเกียวบอกว่าทิ้งไปเลยตัว A นะ อาจารย์คนที่3อิมก้าวฮิวนะสอนเซียวฮื้อยี้ว่า ค่าสูงสุดก็แปลว่าพาราโบลาคว่ำ นะ อาจารย์คนที่4ลีตัวฉุย สอนเซียวฮื้อยี้ว่าผ่านจุด3ลบ a 0 3บวก a 0ก็แปลว่า เส้นตรง x เท่ากับ3เป็นเส้นสมมาตร อาจารย์คนที่5เซียวหมี่มี่สอนเซียวฮื้อยี้ว่าค่าสูงสุดต้องอยู่ที่จุดยอด นะ อาจารย์คนที่6แปะไคซิมบอกเซียวฮื้อยี้ว่าจุดยอดต้องอยู่บนเส้นสมมาตร นะ ก็แปลว่านะ x 3 y 37หรือไม่ก็ p 3 q 37นะส่วนอาจารย์7 8 9 10อึ้งอวงซัมกวงฮาฮายีทิเจียงพี่น้องอ้าวเอียงเนี่ย10คนโฉดอาจารย์เนี่ย อาจารย์4ท่านติดคุมสอบที่เมืองทองยังไม่กลับนะถ้ากลับอาจจะได้คำตอบเร็วกว่านี้นะ เสี่ยวฮื้อยีเรียนไปก็หลับไปตื่นมาตอบเลย4คูณ3คูณ37 4 4 4นะอันนี้คือวิธีคิดของเซียวฮื้อยีนะมองนิดเดียว นะ จุดย่อคือ3 7คูณกันก็4 4 4นะความคิดของเซียวฮื้อยีขณะนี้เนี่ยนะทุกคนอาจจะยังไม่เห็นว่านะ ข้อจำกัดของตัวเลือกนั้นนะทำให้ลดคุณภาพข้อสอบ นะ มาดู อาจารย์8ฮาฮายีเห็นตัวเลือกแล้ว5 5 5ขำกลิ้งเลย กลิ้งเสร็จปุ๊บได้คำตอบเลย4หาร p 4หารตัวเลขนี้นะ4คูณ p คูณ q 4หารลงตัว ตัวเลือก4ตัวเนี้ย4หารลงตัวมีตัวเดียวไอ้3ตัวนี้เลยทิ้งไปเลย นะ จากตัวเลือกก็กลายเป็นตัวทิ้งเห็นไหม อาจารย์ฮาฮายีเห็นแล้วขำขำปุ๊บได้คำตอบเลย4 4 4นะสนใจแนวคิดนะ ฉุยฉายเซียวฮื้อยีนะหรืออาจารย์ทั้ง10ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ